วันนี้จะมาหาเงินกันสายฟรีนะครับ ก็คือ นี่ครับของสายฟรีเริ่มต้นเลยครับ ใส่ Biting Rival แล้วก็ Set Booster นะครับ ส่วน status นี่ขอให้เป็น DEX เยอะๆหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมา steal ของกันนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะ steal ของเนี่ย เราต้องมีของที่ใช้ steal กันนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นผมเล่น Royal Guard นะครับ ผมจะมีคอร์สสำหรับ steal นะครับ หรือว่าใครเล่นอาชีพสายโจรก็จะสบายหน่อยนะครับ ก็คือมี steal ได้เลยนะครับ ครับไปดูเลยครับว่ามาดันนี้กันยังไงนะครับ โอเค เริ่มต้นที่อีเดนนะครับ ต้องมีเหรียญอีเดนก่อนนะครับ อย่างแรก ใครยังไม่มีเหรียญอีเดนมาสมัครที่ตัว MC ตัวนี้เลยครับ ตอบข้อ 2 ไปแล้วก็เขียนชื่อไปนะครับ ต่อมาต้องเปิดโลกใหม่ก่อนนะครับ โดยการเสียเงินครั้งแรกนะครับ 50,000 บาทนะครับในการเข้านะครับ คุยกับแมวต่อเลยเลยครับ แล้วก็ทะลุไปแมวก็คุยกับแมวต่อนะครับ จากนั้นวาร์ปเข้า Dimensional Time นะครับ ดันนี้จะอยู่ชั้น 2 นะครับ ข้างดันเปียโนนะครับ นี่ครับ นี่ดันเปียโนนะครับนี่มีช่องหนึ่งนะครับ ข้างเปียโน มาอีกช่องหนึ่งนะครับ จะเป็นดัน Airship Raid นั่นเองนะครับส่วนใครที่เคยเปิดโลกใหม่แล้วนะครับ ให้มาหลังอีเดนนะครับ แล้วก็กดวาร์ปข้างหลังได้เลยนะครับ ก็จะทะลุถึงดัน Airship Raid ได้เลยนะครับ ดันนี้ลงได้ 125 นะครับ แล้วก็ลงได้เพียงคนเดียวนะครับ สร้างปาร์ตี้ แล้วก็ กดคุยกับเสาแดงแล้วก็ลงได้เลยนะครับ เลือกข้อ 1 นะครับ เพื่อสร้าง dungeon ก่อนนะครับ ต่อมาเลือกข้อ 2 นะครับ กดเข้าได้เลยครับ ต่อมาคุยแค่ตัวกัปตันไฟร็อกนะครับ จะขึ้น เนื้อเรื่องมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้น คุยจนเสร็จนะครับ แล้วก็เดินมาทางขวาครับ จะมีวาร์ปอยู่ครับ ถ้าไม่เห็นก็หมุนจอได้ครับ ต่อมาคือปกติเลยครับ ดันจะมี 3 ชั้นนะครับ ก็คือตีมอนครบทุกตัวก็คือเปิดดันนะครับ มีแค่นี้ครับ ตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ แต่ว่า จะมีของที่ดีในดันนี้ drop ก็คือ มัฟที่สามารถลดได้ 20% ตั้งแต่เลเวล 125 นะครับ โดยที่ไม่ต้องตีบวกเลยนะครับ แถมยังมีลูวิด้วยนะครับ รอดูกันครับว่าจะ drop ไหม วันนี้ผม drop มัฟเลยครับวันนี้ดวงดีนะครับแต่มัฟเนี้ยข้อเสียเลยคือเดลไม่ได้นะครับติด ID นะครับ ส่วนอื่นๆของสวมใส่เซตนี้ก็คือไม่ค่อยได้ดีมากนะครับก็คือเซต booster ยังจะดีกว่านะครับ ส่วนสาระสำคัญเดี๋ยวรอใกล้ถึง mini boss นะครับ mini boss นี่คือ กำไรของเราเลยนะครับที่พาเรามาลงดันนี้นะครับ โอเคครับอันนี้ชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3ก็จะมีตัวยากหน่อยคือโกอซิดัสนะครับ ครับอันนี้ก็คือเนี่ยของทั่วไปลงได้เลยครับก็คือตีเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเน้นดูดเลือดดู SP นะครับจะได้สบายนะครับดันนี้ ซับคน125ก็จะยากหน่อยครับแต่ว่าดันมันโซโล่อยู่แล้วครับดันสร้างออกมาให้เป็นโซโล่ก็เลยจะง่ายนะครับ นี่ก็คือขึ้น warp เมื่อกี้ได้เลยนะครับ พอเรามาถึงชั้นบอสนะครับเราจะเจอมังกร2ตัวนะครับให้เราไปคุยกับเฟนเรียนะครับแล้วสลับคอร์สรอ steal ได้เลยนะครับบอสมังกรตัวนี้แหละครับตัวทำกำไรของเราเลยครับ เอา steal ขึ้นมานะครับใครมี macro ตั้ง macro เลยครับว่า มันจะนานมากนะครับในการ steal พอคุยกับเฟนเรียเสร็จนะครับจะมีบอสมังกร เหลือตัวเดียวนะครับแล้วก็เอาเลยครับ เริ่มต้นการ steal นะครับจะดูครับว่าเราใช้เวลานานเท่าไหร่ในการ steal นะครับ ว่างๆเรามาดูกันครับว่าบอสตัวนี้มีอะไร drop กันบ้างนะครับ บอสตัวนี้จะมีเสื้อ Airship นะครับอันนี้ไม่ดีนะครับก็คือ rate คือ 0.5 นะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่เราตามหานะครับ Dark Red Scale Piece นะครับราคา 75,000 นะครับมีโอกาส drop 5% นะครับจะเห็นว่ามันโอกาส drop มากที่สุดแล้วนะครับในของทุกๆชิ้นนะครับต่อมาถ้าดวงดีมากๆจะได้ Treasure Box ด้วยนะครับ 0.01% ก็คือเท่ากับการ์ดเลยนะครับก็มีอิลูเนียมแล้วก็เป็นการ์ดของ dungeon นะครับ สิ่งที่เราเล็งก็คือ เกรดของมันนะครับแล้วก็ Treasure Box นะครับ อันนี้ผมกดดอกเหลืองไป1ดอกนะครับ ดูซิว่าจะได้ตอนไหนนะครับ ดอกเหลืองตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช็คตลาดกันนะครับว่าดอกเหลืองราคาเท่าไหร่แล้วเราจะคุ้มกำไรในการทำแบบนี้กันไหมครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆใครที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะ steal ได้นะครับ อันนี้คือดวงซวยมากนะครับธรรมดาผมกดแค่ดอกเหลืองดอกเดียวหรือว่าไม่ได้กดก็คือ steal ติดแล้วนะครับ ดูช่องเก็บของคือยังไม่ได้ครับ ใครที่มีดู SP นะครับ ไม่อยากกดดอกเหลืองก็คือลองกด skill ใส่ไปก็ได้ครับ ไม่ให้มอนตายก็คือเผื่อว่าจะดูด SP ติดนะครับ เมื่อกี้มาแล้วครับ เมื่อกี้สรุปไปคือเสียดอกเหลืองไป2ดอกนะครับ ต่อไปก็คือข้ามทิ้งนะครับไม่มีนะครับ ต่อมาเป็นบอสนะครับ คุยกับกัปตันไฟร็อกนะครับ กัปตันไฟร็อกเนี่ยจะมีเซตไฟร็อกนะครับ สิ่งที่ดีเลยก็คือมัฟนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลดไล่ 30% นะครับ แต่ต้องตีบวก9นะครับตัวนี้ แต่เดลได้นะครับ แล้วก็ทั้งเซตของมันเนี่ย สามารถขายได้10,000กว่าบาทเลยนะครับ ถ้า drop มา แต่ก็โอกาส drop 1% นะครับ ที่เดี๋ยวจะมีอาหาร status 7นะครับ ก็มี Strength Agi แล้วก็ Int นะครับ ส่วนสำคัญเราก็คือเกตมังกรนะครับ วันนี้เราได้เกตมังกรแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ โอเค คุยกับไฟล็อกเพื่อปิดดันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปขายของกัน นี่นะครับ พอเราขาย OC แล้วนะครับ เราจะได้ 90,000 เลยนะครับ ส่วน เราดูครับว่าดอกเหลืองราคาเท่าไหร่นะครับ ดอกเหลืองเนี่ยราคา10,000กว่าบาทนะครับ เรากดไป2ดอกเมื่อกี้ก็คือยังคุ้มกำไรอยู่นะครับ ที่จะทำแบบนี้ สำหรับคนเริ่มต้นนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากครับ ได้เงินฟรีๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นอาชีพโจรหรือ rogue เนี่ยที่เราอัปเดตกันอยู่แล้ว แล้วก็มี steal เนี่ยก็คือได้เงินฟรีๆนะครับ แต่ว่าเรามาดูนี่ครับ อันเนี้ยมันเป็นขยะบอสที่สามารถเอาไป craft ของได้ครับ เขาสามารถขายคนด้วยกันเองนะครับ ที่จะทำของนี่ครับ 500,000 นะครับ ถ้าวันไหนดวงดีๆ มีคนจะทำของแล้วดึงของเราไปเนี่ย กำไรเน้นๆเลยนะครับ เราลงทุนไปไม่กี่บาทเราได้กำไรคืนเน้นๆเลยนะครับ